ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า
กาแฟค่ะ อืมเมื่อคืนนี้คุณดาวได้ยินเสียงคุณกดเล่นเปียโนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ยินเลยนะ สงสัยหลับไปแล้วอะ ทำไมหรอ
โอ้โหคุณดาวคะมันหวานเหลือเกินค่ะขนาดน้านะคะแก่ปูนนี้แล้วแล้วก็ไม่รู้จักเพลงพวกนี้เลยอะ โอ้ยังพอจะจับทำนองได้ว่ามันหวานซึ้งมากๆเลยค่ะคุณดาว คุณดาวคะมันหวานเหมือนกับคนที่เพิ่งมีความรักแล้วมันเล่นยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ อืม คุณกดกลับจากหัวหินคราวนี้ อารมณ์ดีเป็นพิเศษจริงๆเลยค่ะ ดาวคะ น้าอยากทราบจังเลย ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอที่นู่น
อืมก็สงสัยเพิ่งไปพักผ่อนต่างจังหวัดกลับมาเลยอารมณ์ดีมั้ง
หือ
ไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวสาย
เอ้า ไปแล้วเหรอคะ พี่ก็เปลี่ยนน้องก็แปลก ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ทำงานไม่ได้เรื่องฉันให้เวลาหนึ่งเดือนถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าฉันจะจ้างคนอื่นมาแทน ไหนฉันจะพบหลานฉันสักที ฉันรอจนทนไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครได้ดังใจเลยไม่มีใครได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง
เสด็จเพคะ เสด็จอย่าทรงกริ้วสิเพคะ
ออกไป ออกไปฉันบอกให้ออกไป ออกไป
คุณคุณละอองดาว
ออกไป ออกไป
เดี๋ยว
ละอองดาวไปไหน
เออคงจะใกล้มาถึงแล้วล่ะเพคะ เดี๋ยวเสด็จเพคะระวังพระสุขภาพ
ออกไป ออกไป จะมาเข้ามาออกไป
เสด็จเพคะ
เดี๋ยวค่ะ
เสด็จ เสด็จเพคะ
ละอองดาว
เพคะ
นี่เจ้านักสืบมันบอกว่ามันหาหลานฉันไม่เจอ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้เจ้าคนเอเชียนั่นน่ะที่มันเอาหลานฉันไปเนี่ยมันเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้มันบอกว่าหลานฉันอาจจะไม่อยู่ที่นั่นก็ได้
เออเสด็จเพคะทำพระทัยดีๆไว้คือเรื่องราวมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วร่องรอยก็เหลือน้อยเต็มทีหม่อมฉันเชื่อว่านักสืบคงกำลังทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มความสามารถเพคะ
ก็นี่มันหลายเดือนแล้วนะ โธ่ ชาตินี้ฉันจะเจอหลานฉันไหมเนี่ยฮะโอ้ย ฉันจะเจอหลานฉันหรือเปล่าหรือว่าฉันจะตายซะก่อนเนี่ยละอองดาวฮะ
ไม่หรอกเพคะไม่หรอกเพคะ เสด็จทำทำพระทัยดีๆไว้นะเพคะจะได้แข็งแรงจะได้รอวันเพื่อพบพระนัดดานะเพคะ
ฉันจะได้พบเขาเหรอ
เพคะ หม่อมฉันเชื่อว่าความรักของเสด็จจะนำทางให้ พบกับพระนัดดาเพคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญไปรับยาด้านล่างได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
อ้าวทัด
กดแกมาทำอะไรที่นี่วะ
ฉันก็มาทำแผลแล้วแกมาทำอะไรที่เนี่ย
ฉันมีลูกความ
อ๋อเหรอ
แล้วแผลแกเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีขึ้นมากแล้วไม่ค่อยเป็นแล้วล่ะไปฉันกลับก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็เลิกงานแล้ว แกรอฉันแป๊บหนึ่งได้ไหมฉันเยี่ยมลูกความก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกัน
ฉันกะว่าจะไปนอนพักผ่อนหน่อยมันเพลียๆเออและอีกอย่างหนึ่งแผลมันก็ยังไม่ค่อยดีเลยมันยังเจ็บๆอยู่เลยอะ ฉันไปก่อนนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้แกบอกว่าแกหายดีแล้วนี่ ความจริงหน้าตาแกก็ดูสดชื่นดีนะเว้ย ดูสดชื่นกว่าตอนที่แข็งแรงดีอีกอะ
เออก็นั่นแหละแต่ว่าฉันก็ยังอยากพักผ่อนเนี่ยมันเพลียๆฉันกลับก่อนนะเว้ย
เดี๋ยวสิ ฉันไม่เคยเห็นแกจะกลับบ้านเร็วขนาดนี้นี่หว่า นัดใครไว้เปล่า นัดคุณแฮนนี่ใช่ไหม
ไม่ได้นัด ก็บอกว่าไม่ได้นัดไงล่ะแกเซาซีอยู่ได้ปะโถเอ้ยใช่ไก่พักผ่อน ไปก่อนนะเว้ย
โอ้ยคุณดาวครับคุณดาวครับ คือนี่คุณดาวจะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ค่ะเจ้ามีธุระอะไรเปล่าคะ
อุ้ยมีเลยครับคือผมเนี่ยนะครับอยากจะ ขอคุณดาวเนี่ยไปวาดรูปครับเพราะว่าที่ผมไปหัวหินเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้วาดรูปคุณดาวเลยครับ
อ๋อคือ <laughs> คือพอดีวันนี้มีธุระค่ะต้องรีบกลับบ้านน่ะไปก่อนนะคะ
เออคือเออคุณดาวครับเดี๋ยวครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว ผมไปส่งคุณดาวนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีวันนี้ดิฉันจะกลับกับรถที่บ้านนะคะไปก่อนนะคะเจ้า
เออ คุณดาวคุณดาว อดเลย ดู
มีใครอยู่อย่างนี้งั้นอ้อยขอออกไปหาพี่ยอดรักก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ Hi darling darling ค่ะคุณว่างอยู่หรือเปล่าคะพดาอยากออกไปทานข้าวข้างนอกค่ะ
อ้าวก็ ก็ไหนพดาบอกว่า คุณมีธุระยุ่ง คุณต้องซ้อมร้องเพลงเพื่อเข้าไปอัดแผ่นเสียงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่ซ้อมไม่เซิร์ฟมาแล้วล่ะค่ะ เพลงอ่ะยังไม่เสร็จสักเพลงเลยนะคะพดาเบื่อเบื่อก่อนอ่ะ
ก็อดทนหน่อยสิ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย ไม่ลองไม่รอมันแล้วอ่ะกอดพดาอยากทานแซลมอนลมควันอ่ะพดาว่าเราขับรถไปทานกันที่พัทยาดีไหมคะปลาที่นั่นน่ะสดสดค่ะ
แต่ว่านี่นี่เราก็เพิ่งกลับมาจากหัวหินเองนะพดา
งั้น งั้นก็ ที่ดุสิตหรือว่าโอเรียนเต็ลก็ได้ค่ะ
เอ่อ คือ คืนนี้ผมอยากจะทานข้าวอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ คุณ คุณจะมาทานเป็นเพื่อนผมไหม
What happened? คุณน่ะเหรอทานข้าวที่บ้าน ไม่เอาอ่ะพดาอยากออกไปเต้นรำมาก่อน
ก็ถ้างั้นก็ต้องคงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วล่ะ
นี่ที่พดาชวนคุณไปทานข้าวเนี่ย เพราะพดารอจนเบื่อแล้วนะคะนี่คุณมาให้พดารออีกเหรอพดาต้องมีแต่รอรอรอพดาเบื่อแล้วนะคะ แค่นี้แหละสวัสดี
อะไรกันเนี่ยหนูพดาหนูจะรีบไปไหนเหรอลูก
จะออกไปข้างนอกอ่ะ ชีวิตเนี้ยพดามีแต่รอรอรอ ไหนจะต้องรอแต่งงานรออัดจานเสียง คอยดูนะพดาจะไปเอากฎออกมาให้ได้